สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง ฮาจิซาคุซามะ ฮาจิซาคุซามะ หรือผีลักเด็ก เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ใส่หมวกปีกกว้าง สูง 8 ฟุต เชื่อกันว่า ฮาจิซาคุซามะ ชอบที่จะลักพาตัวเด็กๆ ไปยังอีกโลกหนึ่ง ถ้าเด็กคนไหน ได้เห็นฮาจิซาคุซามะแล้ว ให้เดาไว้ได้เลยว่า เป็นเป้าหมาย ที่ผีสาวตนนี้จะเอาตัวไป ฮาจิซาคุซามะ จะตามเด็กที่โดนเล็งเป็นเป้าหมายอย่างไม่ลดละ จนกว่าจะได้ตัวเด็กคนนั้น ไม่ว่าจะกี่เดือนก็ตาม เธอจะหลอกหลอน หลอกล่อ จนสุดท้าย เด็ก จะจำยอมให้พาไปสู่อีกภพหนึ่ง มีเรื่องเล่าว่า มีเด็กชายคนหนึ่ง มาอาศัยอยู่กับปู่ย่าในฤดูร้อน เขานอนอยู่ที่สวนหลังบ้าน แล้วได้ยินเสียง ปอ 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 เสียงนั้นดังซ้ำๆวนไปวนมา พอมองไปที่แหล่งกำเนิดของเสียง ก็เห็นเป็นผู้หญิง ใส่ชุดสีขาว ตัวสูง ใส่หมวก ยืนอยู่หลังต้นไม้ จากนั้น ผีตนนั้น ก็ค่อยเดินผ่านรั้ว แล้วหายไป เด็กชาย ได้ไปเล่าเรื่องนี้ ให้ปู่กับย่าฟัง ฮาจิซาคุซามะ เมื่อใครได้เห็นผีตนนี้แล้ว อีกไม่กี่วัน คนคนนั้น ก็จะเสียชีวิต ปู่กับย่า จึงจัดการ ตามคนมีวิชา มาทำการช่วยเหลือเด็กชายคนนี้ โดยการให้เด็กชาย เข้าไปอยู่ในห้อง หลังพระอาทิตย์ตกดิน ห้ามออกมา โดยในห้องนั้น มียันอักขระ มีเกลือ วางไว้ทั้งสี่มุม มีพระพุทธรูป ตั้งอยู่ ให้สวดมนต์ ล็อกประตู ได้ยินเสียงอะไร ก็ห้ามเปิดออกมา จนกลางดึก เด็กชาย ได้ยินเสียงปู่เรียกให้เปิดประตู แต่เขา ก็ไม่ยอมเปิด จนได้ยินเสียงเคาะกระจก และเสียงที่คุ้นหู ปอ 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 เด็กชาย นั่งอยู่ในห้อง จนถึงเช้า จนสุดท้าย พวกเขา ได้มาพาเด็กคนนี้ หนีจากฮาจิซาคุซามะจนสำเร็จ และเด็กคนนั้น ก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี <laughs>